โอ้โห เจอกันรอบค่ำๆค่ะ แอดมาอย่างด่วนจีเลยนะ เพราะว่าน้องลิสค่ะ ลงใน IG เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็ลงทั้งของเพจส่วนตัวแล้วก็ของบริษัทด้วยนะคะ เพลง Rockstar ของเรากำลังจะมาแล้วค่ะ Lisa Rockstar นะคะ และบอกเลยว่าน่ารักมาก มีเวลาประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนที่วายโปรโมทให้บอกเลยว่ามันไม่มี มันต้องไปดูเวลาเกาหลีเวลาเอเชียอะไรแบบนี้ แต่อันนี้น้องบอกเลยค่ะว่าเจอกันวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนะคะ ศุกร์สิ้นเดือนโลดจ้า รอเลยนะคะ บ้านเราก็ตื่นเช้ากันหน่อย ตื่นแข่งกับไก่ไปเลย 7 โมงเช้าค่ะ ตื่นมาดูเพลงน้องกันนะคะ แล้วก็มีเป็นเวลาของเกาหลีด้วยใช่ไหม เห็นไหม แล้วเกาจะมาน้อยใจน้องทงน้องทิ้งไม่มีหรอกนะคะ ในใบโปรโมทเนี่ยก็ยังจะมีเวลาที่เป็นสากล มีเวลาไทย แล้วก็มีเวลาเกาหลีด้วย โอ้โห น่ารักจริงๆนะทุกคน คือบรรยากาศที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เร็วๆนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าในแคปชั่นเนี่ยก็มีภาพเป็นท่า Rockstar นะ มีดวงดาว มีกีตาร์อะไร ครบเลยตามที่น้องได้ใบ้ไว้นะคะ เรียกว่าก็เป็นการ launch ออกมาก่อนสำหรับคลิป TikTok 2 คลิปแรกนะที่มาบอกใบ้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับข่าวล่าสุดที่เป็นโปสเตอร์แบบนี้ ซึ่งน้องก็ยังใช้เพลงตื้อตื้อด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 ื้อนะทุกคน ก็เลยว่านี่มันเป็นเพลงส่วนหนึ่งของเพลง Rockstar หรือเปล่านะคะ โอ้โห ทำนองแบบนี้ถ้าใช่จริงๆ ลุ้นมาก ลุ้นเรื่องของการออกแบบท่าเต้นว่าน้องจะดีไซน์ออกมายังไง เพราะว่ามันเก๋นะ แล้วมันไม่ใช่ทำนองแบบเคป๊อปที่เราคุ้นน่ะนึกออกมะ มันไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่าเต้นน้องจะเป็นยังไง เชื่อว่าน้องต้องเปิดมิติเปิดโลกใหม่ให้เราแน่นอน เพราะว่า lisa ไม่เคยคิดอะไรเหมือนใครนะ แล้วก็ครีเอทีฟอยู่เสมอด้วย อ่ะ รอติดตามค่ะ อันนี้มาด่วนมาไวนะคะ แตกฮือมากแล้วทั้งในแฟนอินเตอร์ แล้วก็แฟนเกาหลี ส่วนไทยก็เตรียมขึ้นแท็กทวิตเตอร์ได้เลยนะคะ ฮอตจริงอะไรจริงค่ะ มาไวมาก ถูกใจ บริษัทนี้ทำงานถูกใจมากนะจ๊ะ บอกเลย วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ดีใจอ่ะ 28 มิถุนายนนะทุกคน เจอกัน 7 โมงเช้า